ลุงเนเชื่อบุรีรัมย์คัมแบ็กได้ไม่นาน ชี้แมตช์บีจีอาจตัดสินแชมป์ไทยลีก สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ แม้ในเกมล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป 1-0 ในนัดล่าสุด แต่ดูเหมือนว่าผลงานโดยรวมของทีมหลังออกสตาร์ท 5 นัดแรกยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย โดยรั้งอันดับ 12 ของตาราง ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 7 คะแนน ล่าสุดบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยว่าแม้ผลงานโดยรวมตอนนี้เรายังไม่ค่อยดี ตกมาอยู่อันดับ 12 ของตาราง แต่เชื่อว่าเราจะยกระดับกลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นได้ อันดับแรกคือต้องกลับมาติดท็อป 4 ให้ได้ก่อนในเร็วๆนี้ นอกจากนั้นตนยังบอกว่าการเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 10 ตุลาคม อาจจะเป็นการตัดสินแชมป์เลยก็เป็นไปได้ กิดี้คานยุคกองกลางตัวทำเกมคนใหม่ของปราสาทสายฟ้าแฮปปี้หลังเปิดซิงไทยลีกด้วยการพาทีมชนะคว้า 3 แต้มและยิงประตูชัยให้กับทีมด้วย กิดี้คานยุคกองกลางตัวทำเกมคนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อของสโมสรและมีส่วนสำคัญช่วยให้ต้นสังกัดประเดิมรีสตาร์ทไทยลีกด้วย 3 แต้มและเป็นคนยิงประตูชัยด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาลงสนามไทยลีกในนัดที่ 5 ด้วยการเปิดบ้านเฉือนชนะสุพรรณบุรี FC ไปได้ 1-0 โดยได้ประตูชัยจากกิดี้คานยุคที่ยิงให้ทีมตั้งแต่ 15 นาทีแรกของเกม ผมมีความสุขกับการแข่งขันที่เกิดขึ้นเพราะเป็นเกมแรกของตัวเองและทีมซึ่งการยิงประตูชัยให้กับทีมได้ยิ่งทำให้ผมมีความสุขหวังว่าเกมนัดต่อๆไปทีมจะดีขึ้นเพราะเราขอมองกันแบบเกมต่อเกมและหวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาชมในสนามกันเยอะกว่านี้ด้วย สำหรับเกมนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเล่นเกมใหญ่ด้วยการบุกไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดวันที่ 3 ตุลาคมนี้ที่สนามสิงห์สเตเดียมเวลา 18 นาฬิกา 2ทีมคู่ปรับไทยลีกการท่าเรือเมืองทองยังคงต้องทำข้อตกลงห้ามแฟนบอลทีมเยือนเข้าชมเกมเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท การท่าเรือ FC มีโปรแกรมจะเปิดบ้านต้อนรับคู่ปรับเมืองทองยูไนเต็ดในศึกโตโยต้าไทยลีกวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมนี้ที่แพทสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาโดยเกมนี้จะให้แฟนบอลเจ้าบ้านเข้าชมเกมเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าและกินเลนพยองเคยก่อเหตุวิวาทหลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญคือเมื่อฤดูกาล 2014 ที่ทั้งสองสโมสรถูกตัด 9 แต้มรวมถึงฤดูกาล 2016 ที่มีเหตุทะเลาะวิวาทจนแฟนบอลทั้งสองทีมถูกแบนห้ามเข้าสนามรวมถึงแฟนบอลท่าเรือได้รับบาดเจ็บหนักจึงได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันโดยห้ามกองเชียร์ฝั่งทีมเยือนเข้าชมเกมมาโดยตลอดซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันที่จะมีแฟนบอลเจ้าบ้านเข้าชมเกมเท่านั้น